สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็ทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เพื่อการตัดสินใจของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ระหว่างอาชีพ wizard นะครับ สายคทาสองมือกับคทากับโล่นะครับ damage มันต่างกันแค่ไหนนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะ test คทาสองมือให้ดูก่อนนะครับคทาสองมือเนี่ยผม enhance มา ยี่สิบแปด นะครับ แล้วคทากับโล่เนี่ยผมก็ enhance มา ยี่สิบแปด นะครับ บวกหนึ่งเนี่ยผมบวกเฉพาะคทาอย่างเดียวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากการ test ด้วย skill Soul Strike นะครับ ใส่คนเหมือนหรือ Skeleton Walker นะครับ Skeleton Walker เนี่ยมันเเป็นธาตุ Undead ใช่ไหมครับธาตุ Undead เนี่ยมันก็จะแพ้ Soul Strike ที่เป็นธาตุ Holy นะครับ Soul Strike เป็นธาตุ Holy นะครับ โดยเลเวลของ skill เนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ที่เลเวลสิบให้ดูเลยนะครับ อันนี้เลเวลแปดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองขยับไปที่เลเวลสิบก่อนนะครับ อย่างแรกปึ๊บโอเคคทาสองมือยิง soul เลเวลสิบนะครับ ยิงแบบอันนี้ไม่มี cast time นะครับ เพราะว่ามันมีค่าลดร่ายที่สูงใช่ไหมครับคทาสองมือเนี่ย เพราะฉะนั้นไอตัว cast time ตรงนี้มันก็จะลบสามวิเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะมี fix cast time อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง แค่นั้นเอง <coughs> ดูดีๆนะครับ อันนี้นะครับทำ damage ได้ที่ หกแปดเก้าสอง ใช่ไหมครับ อันนี้คือคทาสองมือนะครับ ย้ำอีกทีคทาสองมือนะครับ enhance upgrade ที่ level ยี่สิบแปด นะครับ อันนี้การ์ดไม่ได้ใส่อะไรนะครับ และอันนี้มี int เพิ่มมา สิบสอง ด้วยนะครับทำ damage ได้ที่ หกแปดเก้าสอง นะครับ หกแปดเก้าสอง ทีนี้เดี๋ยวผมจะสลับไปใส่คทามือเดียวกับโล่นะครับ แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างนะครับ ว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเล่นในการเลือกสายนะครับ เอาละครับปึ๊บ ตอนนี้ผมจะสลับไปใส่คทาหนึ่งมือก่อนนะครับ แล้วก็เป็นโล่นะครับ damage อยู่ที่ แปดสามสี่สอง เห็นไหมครับ อันนี้ buff มันหมด เดี๋ยวผมกิน buff ให้มันเท่ากับเมื่อกี้กันตึ๊บอ่ะอันนี้แถมไปด้วยเลยนะครับ อาหารที่จะเพิ่ม damage นะครับ ก็จะมี int นะครับ แล้วก็จะมี เอ็ม เอ ที เค นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ นี่อันนี้นะครับ Spicy นะครับ ตัวนี้นะครับอ่า แปด แปด หนึ่ง เจ็ด เห็นไหมครับ ต่างกันเยอะมากนะครับ นี่ขนาดผมยังไม่ได้ตีบวกตัวโล่ตัวนี้นะครับ และคาถามือเดียวเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่การ์ดอะไรนะครับ และก็ไม่ได้ออฟแมว ไม่มีอินสิบสองด้วยนะครับ ยังแรงขนาดนี้นะครับ โดยที่อัปเกรดเลเวลเท่ากันนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด นะครับ เห็นไหมครับว่ามัน damage มันต่างกันเยอะมากนะครับ damage ต่างกันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เล่นคาถาหนึ่งมือกับโล่ไปเลยนะครับ มันจะแรงกว่านะครับ บางคนบอกอ้าว แต่ว่าคาถาสองมือเนี่ย มันช่วยลดไล่เยอะนะครับ จริงครับ เดี๋ยวผมจะ อ่ะ เดี๋ยวผมกลับไปสองมือใหม่นะครับ คาถาสองมือ ตอนนี้ผมใช้โซเลเวลสิบเห็นไหมครับ โซเลเวลสิบนะครับ อยู่ที่หกแปดแปดสองนะครับ หกแปดแปดสอง นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะสวิตช์ไปคาถามือเดียวแล้วก็โล่นะครับ คาถามือเดียวแล้วก็โล่ อ่า แปดแปดสองเจ็ดนะครับ แปดแปดสองเจ็ด ห่างกันประมาณ สองพัน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลดเลเวล skill ลงมา เพื่อให้มันเนี่ยไม่ต้องเอ่อติดไล่นานนะครับ คาถามือเดียวกับโล่แน่นอนครับ มันลดไล่มันก็จะน้อยกว่าคาถาสองมือใช่ไหมครับ ตรงนี้มันเลยลบได้ สองจุดสี่ วิ ซึ่งต่างกับคาถาสองมือเมื่อกี้ที่ลบได้สามวิเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เพื่อให้มันไล่โดยที่แบบว่าเร็วๆ โดยไม่ต้องมีหลอดนะครับ อ่า ผมจะปรับลดลงมาเหลือที่เลเวลแปดเห็นไหมครับ มันก็จะได้ลบ สองจุดสี่ มันก็จะมีอีก ศูนย์จุดหนึ่ง นิดนึงนะครับ damage มันก็จะอยู่ที่ เจ็ดสี่หกแปด มันก็ยังแรงกว่าคาถาสองมือเมื่อกี้เห็นไหมครับ มันก็ยังแรงกว่าคาถาสองมือเมื่อกี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้คุณนะครับ แนะนำให้เล่นคาถามือเดียวแล้วก็โล่ ยังไงก็ดีกว่า แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ไม่ใช่แค่นั้น คาถากับโล่เนี่ย มันจะได้เลือดด้วยนะครับ ได้เลือดด้วยนะครับ ก็คือยิ่งถึกขึ้นอีก ทั้งแรงทั้งถึกนะครับ ก็แถมยัง จริงๆแล้วมันก็ใช้วัตถุดิบพอๆกันนะครับ คาถาสองมือก็จะใช้วัตถุดิบในการอัปเกรดหรือตีบวกอะไรเนี่ยมากกว่าคาถามือเดียวกับโล่ แต่จริงๆพอบวกลบกันแล้วเนี่ยมันใช้วัตถุดิบเนี่ยเท่าๆกัน มันจะต่างกันแค่เวลาเราตีบวกเท่านั้นเอง อ่า เราต้องตีบวกของสองชิ้นใช่ไหมครับ แต่ในขณะที่ไอ้คาถาสองมือเนี่ยมันตีบวกแค่ชิ้นเดียวไปเลยใช่ไหมฮะ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็ น่าจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย ตัดสินใจในการเล่นได้ว่าจะไปเล่นสายไหนนะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่าคาถา มือเดียวกับโล่เนี่ยมันแรงกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะสวิตช์ไปใช้ คาถาสองมือก่อนนะครับ ผมปรับโซเป็นเลเวลสิบ นะครับ หกแปดเก้าสองเห็นไหมครับ หกแปดเก้าสองนะครับ หกแปดเก้าสองแล้วเดี๋ยวผมสลับไปเล่นคาถามือเดียวกับโล่ปึ๊บ เมื่อกี้หกแปดเก้าสองนะครับ ตอนนี้ แปดแปดสองเจ็ดนะครับแปดแปดสองเจ็ดอ่าเดี๋ยวผมคำนวณให้เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ หก ประมาณเอ่อตีเป็น หกพันแปดร้อย ครับคูณ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันแรงกว่าถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค เอาละครับก็ คลิปนี้ก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยเพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพนะครับ มากขึ้นว่าเราควรจะไปเล่นสายไหนนะครับ แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ